ยุคนี้ถ้าคุณอยากขายของดี คุณต้องทำการตลาดให้เป็น เพราะถ้าคุณออกมาทำธุรกิจออกมาขายของ แล้วคุณทำการตลาดไม่เป็น เข้าไม่ถึงกลุ่มลูกค้า มันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่ขายของไม่ได้ วันนี้ครูจะมาให้ สอง การตลาดหลักร้อยสร้างเงินหลักล้านให้กับพวกเราทุกคน หนึ่ง คลิปสั้น ยุคนี้คุณต้องออกมาทำคลิปสั้นเท่านั้น ยุคนี้คนไม่ชอบดูอะไรนานๆ หรือดูยาวๆ ไม่ชอบที่จะอ่านอะไรยาวๆ ดังนั้นการที่คุณทำคลิปสั้น มันจะทำให้คุณเข้าถึงกลุ่มคนกลุ่มลูกค้าของคุณได้ง่ายขึ้น เพราะยุคนี้ทุกแพลตฟอร์มสนับสนุนการทำคลิปสั้น ดังนั้นคุณต้องออกมาทำคลิปสั้นลงทุกแพลตฟอร์ม เพื่อให้เข้าถึงผู้คนเยอะๆ ให้คนเห็นคุณบ่อยๆ เห็นคุณซ้ำๆ เขาจะจำคุณได้ เขาจะจำชื่อคุณได้ เขาจะรู้ว่าคุณเก่งเรื่องอะไร คุณเชี่ยวชาญเรื่องอะไร และจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่มีตัวตน มี personal brand เมื่อคุณมีตัวตน คุณมี personal brand มันจะทำให้คุณสามารถสร้างรายได้จากสินค้าที่คุณขายจากธุรกิจที่คุณทำจากบริการของคุณ สอง การไลฟ์สด วันนี้คุณต้องออกมาทำไลฟ์ เพราะการที่คุณออกมาทำไลฟ์มันเป็นการตลาดที่ดีที่สุดในยุคนี้ มันเป็นการที่คุณออกมาโปรโมตตัวเอง ออกมาประชาสัมพันธ์ ตัวเองออกมาประชาสัมพันธ์ แบรนด์ของคุณเองด้วยการจ้างตัวเองเป็นพรีเซนเตอร์โดยไม่ต้องลงทุนไปจ้างดาราที่ไหน และที่สำคัญคือ มันจะทำให้ลูกค้ารู้จักคุณจำหน้าคุณได้จำชื่อคุณได้ และทำให้คุณมีตัวตน เมื่อไรที่คุณมีตัวตน ลูกค้าจำคุณได้จำหน้าคุณได้ คุณจะขายอะไรก็ได้ วันนี้คุณต้องรู้ว่าลูกค้าเขาจะซื้อสินค้ากับใครก็ได้ เพราะสิ่งที่คุณขายมันก็มีคนขายมันเหมือนกับคุณ ดังนั้นคุณจึงต้องออกมาทำการตลาด ให้เขารู้จักคุณ ให้เขารักคุณชอบคุณ เชื่อใจคุณไว้ใจคุณ เมื่อเขาเชื่อใจไว้ใจคุณ และเขารักคุณชอบคุณ มันจะทำให้คุณขายอะไรก็ขายได้ ถ้าวันนี้คุณอยากจะเป็นหนึ่งคนเลยที่ขายอะไรก็ขายได้ ขายอะไรก็ขายดี และทำธุรกิจประสบความสำเร็จ คุณต้องออกมาขายตัวเองให้ได้ก่อน ด้วยการทำการตลาด สอง วิธีนี้ แล้วคุณจะเป็นหนึ่งคนที่ขายอะไรก็ขายดี